สวัสดีค่ะ ตอนนี้คุณอยู่ในช่องติดดาวบันเทิง
ค่ะ
เอามาสามร้อยเท่าไหร่ดิ
โห
เอามาสามร้อยห้าสิบมา อ่ะชุดนี้ค่ะที่วันนั้นหนูไลฟ์เอ่อ ไฟเบอร์เนอะ จะมีสามชิ้นตัวเนี้ย ไซส์ L นะไซส์ L นะคะจะมีสามชิ้นน่ารักมาก ที่เป็นเสื้อ แล้วก็เป็นกระโปรงแล้วก็มีหัว เอามา สะ สามร้อยห้าสิบบาท
สามร้อยห้าสิบ
ไซส์ L รหัส
ชอช้างสิบแปดค่ะ
ชอช้างสิบแปดค่ะชอช้างสิบแปดเอามาสามร้อยห้าสิบบาทพอชอช้างสิบแปด ใส่หนึ่งครั้งถ้วน เน้นเก็บ ถูกมากถ้าได้ไปก็
น่ารักนะ
ชสิบแปดหมดแล้วค่ะ
คือแบบ คุ้ม
ชสิบแปดหมดแล้วค่ะ
หมดค่ะ ต่อไป เสื้อ พี่จุ๋มวัดอกให้หน่อย
อืม
อ่ะเสื้อต่อ
ชสิบแปดหมดแล้วค่ะ
ตัวนี้อกสี่สิบหกค่ะอกสี่สิบหกชอเอ่อปอปลาสิบสองค่ะปอปลาสิบสอง ปอปลาสิบสองสองร้อยสามสิบบาทปอปลาสิบสองสองร้อยสามสิบบาท ปอปลาสิบสอง ปอปลาสิบสอง
ปสิบสองหมดแล้วค่ะ
หมดค่ะ
หมดค่ะ
ปสิบสองหมดแล้วค่ะ
อันนี้อกสามสิบแปดนะ ไม่ถึงสี่สิบ
ลายหนูหมดปะ เสื้อแบบที่หนูใส่ เสื้อแบบที่หนูใส่ แต่ว่าคนละลาย สองร้อยห้าสิบบาท สองร้อยห้าสิบบาทอันนี้เป็นรูปแมว วอแหวนสามสี่ศูนย์วอสามสี่ศูนย์
เหลือตัวเดียวนะพี่จุ๋ม
วอ วอสามสี่ศูนย์มีตัวเดียว
สามแปดสี่สิบไม่ตีไป
วอสามสี่ศูนย์
วอสามสี่ศูนย์
สองร้อยห้าสิบบาทใครเอาพิมพ์ได้เลยวอแหวนสามสี่ศูนย์นะคะสองร้อยห้าสิบบาท
เท่าไหร่นะคะ
ลายนี้แบบเดียวกันรูดข้างๆขึ้นได้
วอแหวนสามสี่ศูนย์
หมดค่ะ